สวัสดีค่ะผ้าโสร่งเจ้าไล่หยางยาย
ข้างนี่ค่ะผ่าข้าง
อ่าสีหยางเขาเอิ้นสีหยางจ้ะ
ผ่าข้าง
ฮะ
ผ่าข้าง แดงข้าง
โอ้ผ้าย้อมคังแดงคังบ่ย้อมคังบ่นะ
แดง
ย้อมคังคือมัน
ข้างสด
ฮะ
ย่อมข้างสด
ย้อมคังสดโอ้ว่าได้ทายตอนมันย้อมเนาะ เพื่อออกเพื่อออกว่าทีละน้อยๆเนี่ยนะ
เริ่มแล้วแล้ว
โอ้ สีย้อมคัง
เริ่มผ่าข้าง
เอิ้นเอิ้นผ้าโสร่งย้อมคังเนาะ ผ้าโสร่งย้อมคัง โอ้สีงามอยู่สีสดได้ล่ะ
แจ้งก้อนนั่นบ่แจ้งก้อนสีบ่
แจ้งอยู่สิมันสว่างดีอยู่เพราะว่า อันพื้นซาซาเบิ่งดูนั่นพื้นเดียวเลื่อนเลื่อนซ่า นะ อืม สีย้อมคัง อันเจ้าขายพื้นจักบาทจ้ะ
สองพัน
พื้นละสองพันเนาะ สองพัน เดือด สีย้อมคางสีแดงสวยเนาะเนาะ
ไปเฮ็ดไปเป็น
เอ่อมีสองพื้นหนึ่งสองเมตรเนาะจ้ะ
สองเมตรสองเมตร
สองสองเมตร เอามาลงเป็นผ้าสลงก็ได้ไปตัดเสื้อผ้าก็ได้เนาะ
ลูกไฟไปตัดเสื้อผ้าลูกไฟไปตัดเสีย
เจ้
ตัดเสีย
ตัดเสื้อนุ่ง
ตัดเสียตัดสีกระโปรงต้องนึงได้ชุดหนึ่งได้ละไม่พูดอะไรเนาะ
เออได้ได้ชุดได้ได้ เสื้อกระโปรงชุดหนึ่งเลยเจ้
กระโปรงชุดหนึ่งกับเสีย
อืม
กระโปรงน้อย
อืม เพื่อเพื่อเพื่อออกอีกเพื่อออกช้าๆ เพื่อออกนั่นเออให้มันลาดดินรถนะ